สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับผมเป็นอะแดปเตอร์ ไมค์ 3.5 นะครับของ GoPro นะครับหรือว่า Pro 3.5 MIC ADAPTER นะครับตัวนี้นะครับเนี่ยอันนี้นะครับ ตัวเนี้ยคือผมซื้อมาเพราะว่าคือเวลาที่เราถ่ายอะครับผมเวลาเราเดินออกห่างจากกล้องอะ คือเสียงมันหายครับเสียงมันเบานะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเวลาที่ผมถ่ายผมก็จะถือแบบนี้แล้วผมก็จะเอากล้องไว้ข้างหน้าถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยอะไรเงี้ยก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราตั้งกล้องไว้นะครับแล้วเราเดินไป present หรือว่าเราเดินไปถ่ายคลิปที่ต้องเดินออกห่างจากกล้องเนี่ยมันเกิดปัญหาครับเพราะว่าไมค์มันเบานะครับผมก็เลยตัดสินใจซื้อเป็นตัวนี้ นะครับผมเป็นตัวต่อ Input ไมค์ครับเป็นไมค์อะแดปเตอร์นะมาต่อเสริมเข้าไปเพื่อที่เราจะเอาไมค์ข้างนอก นะครับไมค์ wireless เนี่ยแหละครับมาใช้ในการเชื่อมต่อกับกล้องแทนไมค์ของตัวเครื่องอันนี้นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาลองแกะกันดูว่าข้างในเป็นยังไงนะครับผมนะครับอันนี้ของผมกล้องที่ผมใช้จะเป็น GoPro 9 นะส่วนเฟิร์มแวร์ที่ผมใช้อยู่เป็น 1.6 นะครับผมนะครับถ้าเป็นกล้อง GoPro ตัวแรกๆเลยที่เป็นเวอร์ชั่นต่ำกว่า 1.5 เท่าไหร่เนี่ยมันจะใช้ตัวนี้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นคน ที่จะซื้อตัว Pro 3.5 MIC ADAPTER ตัวนี้มาใช้นะครับก็ตรวจสอบเวอร์ชันเครื่องก่อนนะครับว่าเป็นตั้งแต่ 1.5 54 หรือ 53 เนี่ยขึ้นมาหรือยังนะครับผมแต่ของตอนนี้มันเป็น 6 แล้วแหละนะครับเราก็ไปอัพให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมนะครับก็จะสามารถใช้งานตัวนี้ได้นะครับผมเพราะไม่งั้นมันจะต้องใช้แต่ตัว Media Mod อย่างเดียวนะครับผมนะครับ ซึ่งผมก็เลือกอยู่นะระหว่างตัว Pro 3.5 MIC อันนี้กับ Media Mod นะครับซึ่งผมไม่เอา Media Mod เพราะว่าผม ใช้กล้องเนี่ยผมกลัวว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนรุ่นอย่างเงี้ย มัน Media Mod มันก็จะใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยเลือกใช้เป็นตัวนี้แทนนะครับ เพื่อว่าเผื่อมีฮีโร่ตัวใหม่ออกหรือยังไงอย่างเงี้ยเราก็ยังเอาตัวอะแดปเตอร์ไมค์ใช้อันเดิมได้ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับผมนะครับไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับก็เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรให้บ้างนะครับส่วนราคาที่ผมซื้อมานะครับผมซื้อมาจากร้านซูมนะ ร้านซูมคาเมล่านะครับราคา 2,000 นะ ก็ราคาก็แพงนะแพงเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> นะครับเขาเขียนว่า Lifetime Warranty นี่เป็นคู่มือนะรับประกันให้ตลอดชีพนะแต่ผมไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ อาจจะเป็นแบบว่าใช้อยู่ดีๆแล้วมันเจ๊งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปเคลมได้นะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นตัว อะแดปเตอร์ของเขานะครับก็จะเป็นสายแบบนี้นะครับผมนะครับส่วนวิธีการที่เราจะไปยึดกับตัวกล้อง GoPro นะครับคือผมไปสั่งเคสที่เป็นของ Ulanzi นะครับผม รุ่น G9-4 นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดู ด้านขวามือตรงนี้นะครับผมนะครับเป็นแบบนี้นะมันก็จะไอตัวเนี้ย มันก็จะไปใส่ไว้ที่เคสของ Ulanzi นะครับผมนะครับเนี่ยตัวอะแดปเตอร์เนี่ยพอเราใส่ปุ๊บมันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับแล้วตัวสายนะครับ มันก็จะมาเวลาเราใช้เคสของเขาเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับผม มันก็จะมาร้อยอยู่กับตัว ตัวเคสนะครับ แล้วก็ปลั๊กเราก็ไปเสียบข้างๆแบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับ พอเสียบปุ๊บมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบประมาณแบบนี้นะครับ นี่ ประมาณอย่างนี้นะครับ อยู่แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเปิดเครื่องแล้วลองเสียบกันดูว่า มันทำงานยังไงแล้วก็ ใช้งานได้หรือเปล่านะครับผม ผมเปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องแล้วนะครับครับแจ็คที่เราจะใช้ ในการเสียบเข้าไปเป็น Input ไมค์ตรงนี้จะต้องเป็นแบบ TRS นะครับผม ถ้าเป็น TRRS ใช้ไม่ได้นะ TRS ก็คือเป็นสัญญาณไมค์ที่เป็น2ขีดนะครับ ที่ตัวแจ็คมันจะมี2ขีดนะครับผมนะครับ ถึงจะใช้ได้เนาะนะครับ ตอนนี้ผมเปิดเครื่องแล้วนะครับผม แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าไอตัว เครื่องเนี่ยมันรับรู้ว่าเราเสียบตัวการ์ดเข้าไปนะครับผมนะครับ ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเข้าไป แล้วก็เลือกไปที่ preference นะครับ เลื่อนลงมาทีหนึ่งนะ แล้วก็ปัดขวานะครับ เลือกไปที่ preference นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ mod นะครับ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ คำว่า media mod เนี่ยมันขึ้นเป็น NA อยู่ ก็คือยังไม่ได้ต่อนะ เดี๋ยวผมจะต่อสายเส้นนี้เข้าไปนะครับ พอผมต่อปุ๊บเนี่ย ตรง media mod เนี่ย มันจะขึ้นว่า standard mic แค่นี้ครับ ต่อแค่นี้ก็ใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัว wireless mic มาต่อเข้ากับช่องตรงนี้นะครับผม ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปลอง test กันดูนะครับว่าเสียงที่ ออกมาจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ แต่สรุปแล้วใช้งานกับ GoPro 9 ได้แน่นอนนะครับ เพราะเครื่องผมเนี่ยเป็น GoPro 9 นะ GoPro 10 ผมเข้าใจว่าก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะ 9 กับ 10 ก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเยอะนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับว่า เราต่อไปแล้วเนี่ย สัญญาณเสียงจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่าก่อนต่อกับหลังต่อนะครับ เสียงจะเป็นยังไงนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกดบันทึกนะ แล้วเดี๋ยวผมก็จะพูดสัก 10 วินะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาใส่ตัวอะแดปเตอร์ไมค์นะครับ แล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะใช้ อุปกรณ์ร่วมนะครับ ก็คือเป็นอันนี้ผมใช้ wireless mic นะครับ ของSaramonic นะครับผมรุ่น Blink 500 Pro นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาลอง test กันดูว่าเสียงจะออกมา ชัดเจนไหมนะครับผมโดยใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราลอง อัดสดก่อนนะครับ โอเค 3 2 1 นะครับ ฮัลโหล test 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 1 2 3 อันนี้ผมอยู่หลังกล้องอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าเราจะให้ฟังเสียงจาก GoPro อยู่นะครับผมนะครับ 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ ฮัลโหล test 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 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค
โอเค ครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาใช้ต่อตัว MIC ADAPTER ตัวนี้นะครับผมนะครับ เราก็ต้องเอาตัวรับมาเปิดก่อนนะครับ สายที่ใช้นะครับจะเป็นสาย TRS นะครับผมสังเกตง่ายๆนะครับ สาย TRS เนี่ยเขาจะ มีขั้วนะครับ สาย TRS เขาจะมีขั้วที่มีวงแหวนเนี่ยอยู่ 2 อันนะครับผมถ้ามี 4 อันเนี่ยจะเป็นเอาไว้ต่อกับสมาร์ทโฟนอีกด้านหนึ่งนะครับผมนะครับ เราต้องใช้แบบเนี้ย2ด้านนะครับ ผมก็จะต่อนะ ตรงที่ตัว wireless mic ของผมเนี่ย จะเป็นสัญญาณ line out นะครับผม แต่ตอนที่เราเซตเจ้าตัว อะแดปเตอร์ตัวนี้เราเซตให้เป็น standard mic นะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันดูนะครับว่าจะเป็นไง ก็คือเราไม่ได้ปรับแต่งอะไรก็คือเสียบปุ๊บก็คือเอาค่า default ของเขาเลยนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่อง standby เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะติดไว้ที่ปกเสื้อนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เนี่ยครับ เวลาเราพูดตัวนี้ก็จะมีไมค์ขึ้นนะครับ เนี่ย ตอนนี้ขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวผมไปติดที่ปกเสื้อ ไม่ทราบว่าเห็นไหมอ่ะ อีกทีหนึ่ง เนี่ยครับ เวลาที่เราพูดนะครับ เสียงไมค์มันก็จะเข้ามาที่ตัวนี้ แล้วก็ส่งมาที่ตัวรับของที่เครื่องเราต่อกับอะแดปเตอร์นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ติดไว้ที่ปกเสื้อนะครับ โอเค ตอนนี้ผมติดไว้ที่ปกเสื้อแล้วนะครับผมนะครับ กล้องอยู่กับห่างจากตัว ผมกับกล้องเนี่ยห่างกันประมาณฟุตหนึ่งนะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะวางกล้องไว้แล้วเดี๋ยวผมจะเดินพูดนะครับ ออกห่างจากกล้องแล้วเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับผมนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มกดบันทึกที่กล้องก่อนแต่ยังไม่เสียบตัวนี้นะ โอเค กด 3 2 1 โอเคครับ 3 2 1 เดี๋ยวผมจะเริ่มเสียบนะ 3 2 1 เสียบ ยินเนี่ยจะเป็นเสียงที่มาจากตัวกล้อง ของ GoPro ที่ต่อผ่าน Wireless Mic แล้วก็ผ่านอะแดปเตอร์ตัว Pro 3.5 นะครับผมสัญญาณเสียงเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ทราบว่าได้ยินชัดไหมนะครับผมนะครับโอเค ผมเดินออกมาแล้วนะ ผมเดินถอยหลังออกมาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ห่างจากตัวกล้องประมาณสัก3 เมตรได้นะครับผมนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับผมนะครับ ก็ลองฟังเสียงดูครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ 3 2 1 2 3 4 test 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 1 2 3 4 test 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 นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยเราถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างจากตัวกล้องนะครับ แต่ว่าเสียงเราก็ยังคงได้ยินชัดอยู่นะครับผม อันนี้คือข้อดีนะของ Wireless Mic แล้วก็ ข้อดีของการใช้ตัว 3.5 Pro ที่แปลงสัญญาณไมค์ออกมารับข้างนอกได้นะครับผมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปที่กล้องนะครับผม โอเค นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะกดปิดนะครับ โอเค 3 2 1 หยุดถ่ายแล้วนะครับ ครับ เสียงเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการใช้งานเจ้าตัวใหม่Pro 3.5 อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็
จริงๆแล้วเราต่ออย่างเงี้ยมันจะดูว่าเยอะแยะนะครับ อันนี้คือผมสั่งเคสมาละเคสเจ้าตัว Ulanzi ครับ Ulanzi G9-4 นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ดูนะ ตัวนี้นะครับผมนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวที่ใส่อะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ อยู่ใต้กล้องหรือว่าเอาไปติดข้างๆก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะ ออกแบบหรือว่าจัดตำแหน่งว่าเราต้องการให้มันติดตรงไหนนะครับผมนะครับ มันก็จะอยู่ข้างล่างกล้องแบบนี้ประมาณอย่างเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆที่ใช้กล้องเหมือนผมและเจอปัญหาก็คือว่าเสียงเบานะครับ เวลาเราห่างกล้องนะครับ ก็สามารถซื้อเจ้าตัว Pro 3.5 ไมค์ตัวนี้มาใช้ได้นะครับผมนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดหนึ่งนะครับผมนะครับ ก็ลองดูครับ ใครที่ใช้ GoPro 9 เหมือนผมก็ลองหาซื้อมาใช้ก็ได้นะครับ ถ้าไม่อยากใช้ Media Mod ที่เป็นตรงรุ่นของเขานะครับผมนะครับผมเพราะว่านี่ผมซื้อเนี่ยเผื่อว่าผมมีกล้องตัวอื่น ตัวนี้ผมมีกล้องตัวอื่นด้วย ผมก็เอาสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ ร่วมกับรุ่นอื่นได้ด้วยนะครับผมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดี